อ่า พี่เห็นเสาอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลัง
อะไรมันให้คราฟอะไร หรือเปล่า อ๋ออ๋ออ๋อ ไอตรงที่มันเป็นประตูตรงนั้นเหรอ ติ๊ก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 
ใช่ มันเป็นเสาอ่ะ
พี่ยามอยู่ไหนอะ ออกไป มันมีบล็อกดินอยู่
โอม นี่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 ออกทางนี้ นี่ตามพี่มา ตามมาดิคำ
นะ
ออกมา อ่ะโน่นอ่ะดูดูเสาโน่นอ่ะ
เออทำไม
ลองไปดูดิ
อืม
เสามันอยู่ตรงไหน
เสา เสาเสา นี่ไง นี่ไง เอ้าเสามันอยู่ข้างบนน่ะ
ไหน
มันต่อขึ้นไปขึ้นไปทำไมขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวดูแมปก่อน
ใช่ ขึ้นไม่ได้
มันมีจุดๆสีขาวอ่ะมันให้ไปทำอะไร
ก็ลองไปดูดิ นำทางไปดิเรา
เนี่ยก็อยู่แล้วเนี่ย
ตอนนี้อย่าเพิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่งพี่ไม่เห็นโอมแล้วตอนนี้
นี่อยู่นี่ อ้าวใครจะไปเห็น อืม อันนี้ มีทางลง ตอนนี้มันเป็นอุกกาบาตตกที่รัสเซียแน่เลยอ่ะไม่ใช่นะทุย ใช่ปะวะ
ทางดีๆมีไม่เดินลุยป่าฮะ
โอ้ยนี่มัน โอ้ย โอ้ย นี่นี่นี่
อะไร
เจอทางหรือเปล่า
โอ้ยเหวเหว เหว
ลงไปทางนี้เหรอ
ไหนจุดสีขาว
ก็เนี่ยแหละ เราไม่รู้เราเล่นมั่วครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเกือบตาย หัวสั่นดอกแดกเลย
เฮ้ยเอือ ไปทางไหนอ่ะ
ต่อ ลงมาข้างล่าง
โอ้แมปเขาก็ทำดีนะ เออ
อุ้ยใจหายแวบเลยอ่ะ
อืม กอง อ่า ตา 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 Enderman
ได้ทีละเอา
ดำน้ำดูครับ
เออลูก
เราน่าจะมาถูกทางแล้วนะ
คนมึง บิน
ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ตรงนั้นมี เอ่อ หอคอยยื่นลงมา ยื่นออกมานะ หอคอยยื่นออกมา
เราก็ต้องขึ้นไปดูอ่ะ
ใช่แล้ว เราเป็นพวกขี้ใสสง ขี้สงสัย เล่นอะไรของกู
คนสอดรู้สอดเห็นหรืออีกอย่างนึงเรียกว่าเสือก
ผม
อ่ะสรุปแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ
เฮ้ย
แล้วน้องผมก็ไม่รู้หายไปไหน
เฮ้ยเนี่ย พี่อาร์มมันมีทางลงเว้ย มีทางลง มันมีทางลงอยู่ นี่ตามมาตามมา บอกแล้วครับ
โอ้มืดว่ะฮะ
นี่เนี่ย
ระวังเหยียบอะไรนะ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ นี่เป็นที่นอนให้ให้เรา save โอ้ เจอคราวนี้แหละ ไม่ทันหนูหรอก Iron Sword นะ เจอละ ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่
ขึ้นอีกเหรอ
อุ้ย อุ้ย ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่
ขึ้นไปที่เดิมเหรอ
เออ ขึ้นนะ ขึ้นไปที่เดิมอะไรไปที่ใหม่ดิ โอ้ เจอกองอีกแล้ว เจอธนูกับ ฟินกับไฟแช็ก มาครับ มาคราวนี้ผมขอเป็นคนนำนะครับ
เอารองเท้าไปใส่ไหมเอารองเท้าหาย
ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอา ไม่จำเป็นครับ สิ่งสำคัญคือใจครับ ในอยู่นะ ร้องไห้ เออ ไปแล้ว เร็ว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  วืบ วืบ กองกึบกึบ อู diamond diamond
แม่งได้หมดเลย
ลงก็ป่ะ ลงปะวะฮะ ลงหรือเปล่า
ดูสะพานดิ ให้ดูแผนที่ดูแผนที่
ไหน เฮ้ย ไม่ครับ ตอนนี้เราอยู่นอกแมปแล้วครับ มองไม่เห็นตัวแล้ว
ใช่ครับทิ้งทิ้งแล้วเก็บ
ทิ้งเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ
เราก็ต้องทำใหม่
ทำอะไรอ่ะ
ทำแผนที่ใหม่
อ่า มานี่ มานี่
ไม่มีกระดาษหรือไม่มีอะไรเลย
ไม่มี ไม่มีเลย นี่พี่อาร์มตาม
เปล่าไม่
นี่เราจะเล่นยาวๆครับ เราไปได้เนี่ย ยาวๆ โอ้ นี่หมู่บ้าน หมู่บ้าน เจอบ้านแล้ว
ไปเลยพี่คุ้มกลางข้างนอกฮะเข้าไปหาของ
ตึกตึก
อะไรวะ
ถ้าน้องทำเสียงตึกตึกนี่คือได้ ได้ ได้ของแล้วนะ ได้แล้ว
ต่อ
พี่อาร์มหิวป่ะ หิวป่ะ
ตอนนี้ยังพี่มีเนื้ออยู่สี่ชิ้น
โอ้โห
เก็บสะสมไว้เฉย
นี่นี่นี่ มันให้เข้าเหรอ หรือเปล่า ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ เอาเฮ้ยโหยิงหมู ทางนี้
เฮ้ยได้ย่างแล้วไม่มีที่ย่างว่ะในในบ้าน
อืมตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
แป๊บนึงในบ้านมันมีที่ย่างว่ะ
ไม่รู้น่าจะมีมั้ง
อ๋อเข้าไปยังอ่ะ
มืดอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหกล่องกล่องใหญ่ด้วยของเยอะ โอม เราวนกลับมาที่เดิมไงวะ
เออก็นี่ไงมันให้ไปทางนี้นี่
เดี๋ยวดิแป๊บนึง มึง
ตอนนี้มีไฟแช็ก
มันมีไอ้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย ลามครับลาม
นั่นไงไอโอมแม่ง ห้องจริงด้วย
เฮ้ยตรงนี้มันอะไรอ่ะ
เนี่ยมันมีกล่องนะเราต้องขุดมา เออเราต้องขึ้นไปข้างบน
อะไรพี่อาร์มอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นให้บนขึ้นข้างบนให้ได้ อยู่นี่แล้วโอมมันไปไหนล่ะ มาทำไม
อืม มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ขึ้นดิขึ้น
ขึ้นไปไหน
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้มันต้องอยู่ติดกำแพง แบบนี้
นั่นแหละ ขึ้นไปข้างบนได้เราเข้าไว้นั่นได้
เฮ้ย เข้าอะไรวะ
เข้าไปเอาของได้เลยบอกให้
ของไหนอ่ะนี่ไงน้องขึ้นได้แล้วเนี่ย
ของกล้องเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวน้องเอาของมาฝากอู้ได้ธนูพี่อาร์มน้องเอาธนูให้กับแอปเปิล
ไหนอะอยู่ไหน โอมอยู่ในนั่นนะ
นี่น้องอยู่ข้างบนเนี่ย
เออแล้วเนี่ยโอมเดินมาตรงเนี้ย
ไหนนะพี่อาร์มอยู่ไหนวะ
เดินอยู่ตรงเดินมาตรงพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยมันมีของอยู่
นี่นี่นี่ ไหน
เข้าได้ป่ะ
อ๋อเข้าได้เข้าได้นี่ไง ฟึบโอ้ อ้าว เฮ้ยมีอะไรไหมเนี่ย
เข้ามาแล้วเนาะ
เฮ้ยนี่ไงกันพาวเดอร์
เก็บไปเลย
น่าจะเอาไปทำอ่าอืมอืมเอาไปทำอันนี้ อ่า
เนี่ยนะ
ทีเอ็น
วนไปเงี้ยนะ
ที อืมใช่ใช่เลย แล้วไปทางไหนต่อวะ โอ้กำลังมันเลยเนี่ย
ไม่รู้
ทางนี้เปล่า มีพี่อาร์มตามมา
อยู่ชั้นบนเว้ยโอม
อยู่ไหน
บน
ตามน้องมาไอ้ยุงแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องว่าน่าจะไปทางนี้ว่ะเนี่ย
ก็เคยขึ้นแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ไหน
เนี่ย ตามมาเด็เนี่ยมันมีทาง
รู้ได้ไงว่าทางนี้
ไม่รู้อ่ะมันมีทางให้ไปก็เลยอยากไป โอ้นี่เราเจอหมู่บ้านเนี่ยบอกแล้วมาทางนี้ วันนี้เป็น
ว่าเดิม
โอ้นี่ไงให้ save เดี๋ยวรอรอรอกลางคืนพี่อาม รอกลางคืนแล้วก็นอนเนี่ย สำรวจดูดิสำรวจดูดิ อืม สำรวจดู เปิด Steam โหลด
แต่ monster เต็มเลย
ที่ Fortress เออไม่มีอะไรละ สงสัยคงต้องไป
แอคทีฟ
เอ้ยเดี๋ยวกินน้ำ โอเค เราคงต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมืดก่อนแล้วก็ save แล้วก็ไปต่อเฮ้ยไม่ต้อง save รอให้มันเช้าแล้วก็ มาเดี๋ยวรอให้มันมืดนอนได้ยัง
เดี๋ยวไม่ใช่นั่นมันแม่งมาตีนะ ใช้ไม่ได้ละใช้แต่ตีอย่างเดียวละตอน
อะไร อ๋อไอ้ซอมบี้เหรอ
น้อยก็อ่ะสว่าง
เออ อ่ะนอนได้แล้วนอนนอนนอนตริงเช้าอันสดใส โหนี่มันเช้าเหรอ ไปออกเดินทางต่อ
ไปทางไหนอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้เฮ้ยไม่ใช่ ใช่ปะ
เออน่ะไปเถอะ
โอ้กระตุก โอ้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  โอ้ย
Connection lost.
อ้าว ฮ่าฮ่า
Connected.
อ้าวมาแล้วมาแล้วแม่งหลุดเร็วแล้วก็มาเร็วอีก
หยุดแบบไม่บอกไม่กล่าว
ใช่หลุดหลุดแบบไม่ถามสุขภาพคุณสักคำ
ที่ไหนแล้ววะโอมแม่งไปเร็วอะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ย ใช่ปะวะ น้องมาถูกทางปะวะ
ดูแผนที่ดิ
มันออกนอกแมปแล้ว มันไม่มีแล้ว
เปิดแมปต้องเปิดแมป
เปิดยังไงอะ อึ๊บ
ผมโยนมาให้พี่เลยมา
อ๋อ หาน้องเจอเหรอ โอ๊ย ทำไมกระตุกอ่ะ
เออ
เอาเอาแบบไป เอาเฮ้ย
จริงด้วย
อะไร
ไม่มีอันนี้เลย
ก็บอกแล้ว
เออ
นี่ขึ้นขึ้น
ทาง
ขึ้นมาทางนี้ตามมา
ทางตั้งหลักก่อนเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวมาเล่น น้องว่าน้องอัดนานแล้วเนี่ย แบบเกือบชั่วโมงแล้วมั้ง หรือเปล่า เอา เอาไว้ part หน้านะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปพักเบรกกัน โอเคนะ โอเคนะ พักเบรกก่อนแล้วกัน โอเคพี่อาร์ม